ไปแล้ว SG ปาม
มาซ้อน
ที่ใหม่
ขอยืนเป็น
โอ้ยหัวแตกเนียนหัวแตก ว้าว สวัสดีครับทุกคนและแล้วมันก็เข้ามาจนได้นะครับปืนภาค Vanguard นะครับภาคใหม่ในยุค World War เนี่ยตอนนี้นะครับมันเอาปืนให้เรามาได้ลองเล่นใน Warzone แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเข้ามา2กระบอกนะครับคือ SG กระบอกนี้แล้วก็อีกปืนหนึ่งคือ M1 Garand นะครับเดี๋ยว M1 Garand ตามมาคลิปหน้านะครับโดยของแต่งตอนนี้นะครับปืนเนี่ยมันยังแต่งไม่ได้นะครับที่ผมเอามาเล่นได้เพราะว่ามันเป็นบูปินที่แถมมาใน Battle Pass Season 6 นี้นะครับคือเหมือนเอาปืนมาให้แบบลอง preview ลองเล่นดูนะครับโดยเมื่อตัวเกมเต็มมาเนี่ยของแต่งของภาค World War นะครับเอ้ยไม่ใช่ World War สิ Vanguard นะครับมันจะแต่งได้มากถึง10ชิ้นนะครับอันนี้ confirm จากบูปินชิ้นแรกที่ผมได้มาเลยครับเนี่ยครับอันนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับในคลิปนี้นะมันมี7/10 ชิ้นนะครับแล้วก็มีอีกบูปินหนึ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณBattle Pass ว่า70มันแต่งให้ครบ10ชิ้นเลยนะครับซึ่งถือว่าโกงมากๆเลยนะถ้าเทียบกับภาคอื่นที่แต่งได้แค่5ชิ้นเองนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าตอนภาค Vanguard เข้าเนี่ยปืนของภาค Modern Warfare หรือ Black Ops เนี่ยจะได้ buff ขึ้นมาแบบแต่งได้เพิ่มอีกสัก3ชิ้นอะไรงี้ไหมครับผมว่าภาค Modern Warfare เนี่ยแต่งเพิ่มเป็น7ชิ้น8ชิ้นเนี่ยก็น่าเล่นขึ้นมากๆแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าคลิปนี้ปืน STG ที่แถมมาในบูปินเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมได้คร่าวๆมาละ recoil เนี่ยบอกเลยว่าจัดนะครับเพราะว่ามันตัดท้ายครับ remove stock เห็นไหม <laughs> มันไม่มีสต็อกให้ผมนะครับซึ่งปืนนี้เนี่ยก็เป็นปืนที่ผมชอบมากๆเลยในตอนทดสอบเล่นภาค Vanguard นะครับโอเคเราไปลุยกันเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผม skip ไปตอนดึง loadout เอาปืน STG ออกมายิงเลยนะครับจะได้จุใจมันๆไปเลยใน Warzone นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ใครมีกรอบปะ
ตัวแดงครับ
แล้วฝากซื้อก่อนนะครับ
Let's go
เฮ้ยเชี่ยมันจะขึ้นมา
กำลังวนเข้ามากำลังวนเข้ามา
โอ้
อย่าซีโฟน้ำมัน
โอ้ยโอ้ยมาระวังระวังระวังคัตเตอร์นะคัตเตอร์นะ
คนเยอะเลย
เอ้ยไอ้พวกเวน
พี่ฝั่งนี้ฝั่ง
รอคัตเตอร์ก่อน
ฮอกบินล่อไปได้นะเพราะเหมือนเดี๋ยวฮอกจะเดินไอ้
เฮ้ยอยู่ข้างล่างหมดเลยมาร์ค
เขากำลังขึ้นมา เขาที่ไหนอะ
น้องหนึ่ง เฮ้ยผมไม่อยู่กลางตีนแป๊บนึงนะ มันล่าผมว่ะ อุ้ยหัวแตก เชี่ยปืนใหม่เอาให้ โคตรแรง
ถ้าเข้าหัวนี่สุดๆเลยนะแบบสุดๆเลยอะ
ใช่เมื่อกี้ damage หัว
เห็นไหม
คนมา เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ข้างหลัง mark หลัง ถ้ามันไม่ยิงผมอ่ะมันวิ่งบิง
ไอ้เหี้ยมันมา
mark อ่ะแตกแล้วได้ไหมไอ้เหี้ยแม่งแบบห่วงซ้ำพี่หมาย
ยิงโดนรถได้ขนาดคนละ10 ล้อนะ
ตรงนั้นน่าดุ คนแถวนั้นดุ
น่าจะคนไทยนะ
สวยเอ็กคอมว่ะ
โอ้
เลือดอย่างสวยมามีกรอบปะ
มีครับห้องในห้องนี้เอาเต็มแล้ว
ปรากฏรถผมยับเลยอ่ะ
เหมียวไหวไหมเหมียวถอยไหวไหม
ถอยอยู่ถอยอยู่
ได้อยู่ใช่ไหมโอเค
พีดีก็มีว่ะ มันทำอะไรกันวะตรงนี้
ถอยไม่ได้แล้วเจ๊มา
อุ้ยอันนี้หัวทุกเม็ด แตกว่ะ
ไม่ตึกไหนครับก็
ยงนอกนอกผมปั๊มก่อนนึง
หน้าบ้านผมไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตัวซ้ายผมไม่ค่อยรู้แต่หน้าผมมีตัวนึง
เอ้าโอ้โหวิ่งติด
จอยไหมมาร์คเป็นหัว
เฮ้ยมาหนึ่งกันนึง
ไม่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  มันอยู่กับคน
ตายตายตายแต่มั้งน่าจะมีอีกนะมันหายไปไหนวะ
ไม่ใช่มีตัวหนึ่งอะ มี45 เมตรมันวิ่งยาวเลยเหรออ๋อบนหลังคาแต่ฟักที่ดวงดอก
คิดไงไปนอนนั้นวะ เฮ้ยฮอมาจะเอาบอตตี้บอตตี้เรา
ผมไม่มี45นัดอะ
ผมแบ่งให้ได้เอาได้ตีหนึ่งเอาได้ตีหนึ่ง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดียวกระแตกกระแตกกระแตก one shot one shot
ซ้ำ
ไม่มีกระสุนเลยเหลือ3นัด
Big Black Chicken BBC
คนละซีไอ้
<laughs>
จริง
มึงแคมป์แล้วมึงเก็บ bounty เนี่ยนะ
เฮ้ยอยู่หน้าผม โดดจุ๊บโดดจุ๊บโดดจุ๊บน้องหนึ่งอย่าซ้ำอย่าซ้ำอ้าฮ่า
เฮียตามมึงเป็นเฮียเอาแค่ตายเหมียวเหมียว one shot ไอ้เฮียผมแค่ตายผมกดปล่อย
เหี้ยซ้ำสุด
เฮ้ยกระสุนผมหมดเลย
มันเห็นชุดผ้าคลุมไม่ได้จริงเหรอทุกคนผมต้องเปลี่ยนตัว <laughs> ใครเห็นชุดผ้าคลุมแม่งซ้ำแม่งโคตรเซ็งเลย
เงียบๆหน่อยนะ
อ๋อเหมียวใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอาด้านล่างเลยไหม
ไปแล้ว
สักพักหนึ่งเป็นแฮกยิงตุ่มตุ่ม
ปุ๊บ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  มันแยกกันวะ เพื่อนมันขึ้นสลิงนอกแน่เลย
Get over here ไปโดนนี่ไปไม่โดนนั่นเลยมั้ย
มันโดดมันโดดมันโดด
ดูนี่นะครับดูนี่นะดูนี่นะดูนี่นะ
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
เอา
เป็นคนโดดลงมานะ
มันมีตัวโค้ดตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนมันอ่ะ
ใช่ตัวโค้ดโดดลงมา
ตัวตรงไหนเมียวเห็นไหม
คลิกโนสโคป ข้างล่างนะครับ
ขึ้นไปชูเพื่อนมั้งเพื่อนมันน็อกบนอ่ะ
ผมว่ามันขึ้นผมแน่นอนจริง ขึ้นสลิงนี้แตกแน่นอนเลยว่า
มีเคาน์เตอร์อยู่
อ้าวมันฟื้นมาแล้วนะ
ไปไหมอ่ะ
ลงแล้วนะ
ใส่ไปเลย ไม่ว่าจะสูง
ผมจะโดนของตัวเองอะดิประเด็นนะ ก็จะลิงในนะผมอะ ถูกแล้ว
ว้าว
รถมา
มา
ACG
รถมา
รถมา
This is the AC เอ้ยมันอ้าวมาดิ
มันมายืนบนรถเลย
ไอ้ตี้นั่นแหละที่ยิงผมตอนแรกอะ
เฮ้ยจะตายวันช็อตโอ้โหเดี๋ยวขาบัง
ลงไปเอาแม่งเลย
โทษโทษโทษ คนขึ้นสลิงมา
โอ้ไม่เห็นตัวเนี้ย
โอ้ยเหี้ยมุมโอ้โหเล่นจอยแบบโอ้โห
ต้องผมมาต้องผมมา
ทำใจ
แต่มันเล่นจอยช้ามากคน
อีกตัวอีกตัว
ข้างบนตัวหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยผมโดน snipe
ผมชอบอยู่มุมเดินมามุมที่แบบว่า
ไม่ใช่ไหนนี่หว่า โดน snipe ก่อน
ไม่ได้สู้อะแหมกล่องส้มอ่ะ
ผมมีลางสังหรณ์ว่าต้องมานี่ว่ะ
อยู่ใต้ตีนของสองคนเลย ไม่เห็นผมแล้วเนี่ย เฮ้ยก็ตัวนี้ก็น็อกละ
อยู่ไหนอะ
มันออกไปทางเหมียวออกไปทางเหมียวอ่ะ
มันตั้งเคมาไว้ตรงนู้นแล้วตรงนี้อีกทีเขาคิดดู
สุดยอด
แล้วก็พร้อมรับ
ปะ
ยังอยู่ได้
ฟิลิปปินส์อีกแล้ว
เฮ้ย ด้านบนเลย
โอเคโอเคสองตัวสองตัว
ตอนนั้นหนึ่ง
<laughs> ปาดหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยตัวไหนเนี่ยอยู่นู่นอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ก็แตกละ
แตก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 เฮ้ยสิบล้อ
รถ บรรทุกอีก
สิบล้อก็แตกสิบล้อก็แตก
ตัดไปหนึ่งนัด ไปด้วยไปด้วย
รับได้รับได้
ตามไป
รับ
ต้องซื้ออยู่แล้ววะไอ้นั่นแม่งไปไกลละ
มันมีคนกลับไปเก็บของที่เดิมด้วยสเตเดียมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคซื้อยูก่อนยูกับเซลอันนี้รถเราขับมาใช่ปะ SUV อะ
ใช่
ได้
ยูหนึ่ง
ผมยูให้ก่อนนะ
เซลหนึ่ง โอเคครับ
โอเค
เฮ้ยรถแน่นๆว่ะเฮ้ยนั่นไงกลับมาเอาปะ
เราไปดูที่อื่นไหมแถวนี้น้อยมากเลย
โอเคได้จัดไปนี่ไง มีกันหนามบิน
สวยเดี๋ยวเปิดต่อให้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ใช่เหรอ เกิด
<laughs> บัฟไงบัฟไง
เฮ้ยเอา
วอคายวอคายข้างล่าง
มาเลยโนสโคปเห็นไหม
มันคือการวอคายฉบับ
เดี๋ยวเข้าหัว
อยู่ในเครื่องบิน
ไปเห็นบาเลตโนสโคปเปล่า
โอ้ตรงข้างหน้าเห็นไหมดูขอเกาะสักอันได้ไหมครับ ข้างหน้ามานะข้างหน้าขวามาข้างหน้าขวามาเหมียว
เดี๋ยวได้เห็นแล้วเห็นแล้ว นนตันนนตัน
โอ้เจ็บมากโอ้ยิงแล้วอย่างงี้
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันวิ่งมาไม่ได้ผมล็อกให้อยู่
มันโยนระเบิดสีเขียวไว้อะ
เฮ้ยตัวนั้นมันไม่ยอมตาย กระสุนหมดเก็บกระสุนกันเล่น ER สองกระบอก
เฮ้ยแมวเดี๋ยวโอเคมีคนเล่นในบีไฮนะเนี่ยเอเดีย
ชอบรีคอยว่ะ สุดยอด
ซื้ออยู่ไหมเรามีอยู่ไหม
เพิ่งจอดฮอเลย
เฮ้ยฮอเนี่ย
เนี่ยไล่บวกกันอยู่
ฮอมาทิ้งฮอมันอยู่โล่งๆเลยครับ
ได้ครับ ผมให้ผมโฟกัสอะไรโฟกัสฮอหรือโฟกัสรถ เฮ้ยไซส์อีกไหมกว่า
โฟกัสคนครับ ปล่อยเต็มหัวไป
นี่ข้างหน้า
เฮ้ยผมกอดแตกว่ะ
แมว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 
มันจะทิ้งฮอมันจะทิ้งฮอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยฮอเหี้ยอะไรเนี่ย
มันบอกพูดตังกินนัง
เนี่ยตายวงไอ้สัสเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วลืมดู
โอ้ วงหนึ่ง
F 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 เฮ้ยกระโดดขึ้นมาบนรถกระโดดขึ้นมาบนรถโอ้โห
ลืมดูวงอีกแล้วมากี้
<laughs>
ลืมดูวงอีกแล้วห้าวเกิน
เออ
ตายกัน เดี๋ยวกัน ทำงานแล้ว thank you
ที่สองกระสุนอยู่
หุ้ยโอ้โหเหมียว โอ้โห
เห็นแล้วยิงไม่โดนอ่ะ
กรอบไว้ดรอปกรอบไว้ดรอปกรอบไว้
หนึ่งแล้วหนึ่งสองกระสุนนะ
ไม่เล่น AR ใช่ป่ะโอเคสวย อุ้ยไอ้เชี่ยแม่งโดนกล่องสุน <laughs>
ไม่ตายเหรอวะนะ
มาระวังโดนกล่องกระสุนก่อนนะ กล่องกระสุนตรงโหลด ดันเปล่า
มันบอกว่าเอ็มเฮเอ็มเฮ
โอ้ยไอ้โหไอ้เฮียกูเพิ่งเกิดเลยแม่เย็ดนะ
จากไหนอะ
ไม่ทันสวย
ซูเปอร์ครับเขาเห็นเราสักพักแล้วเขานอนดักสักพักแล้ว
ลูปเดิม
น็อกหนึ่งเอ้าไม่มีหน้าไม้อีกเอ้ยไม่มีไปอีก มันดันมาตัวหนึ่งนะพี่
โอเค หน้าผมเลย
ไอตัวข้างบนน็อกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมเสียงจะโดดขวาแม่งมาทางซ้ายวะ What the fuck ผมโดดขวาแม่งออกซ้ายแต่เสียงแม่งอยู่ขวานี่วงสองแล้วเนี่ยทำไมดูหนีตายวะ โหลดได้เปล่าวะ
ต้องเปลี่ยน skin แล้วรอบหน้าจริง
<laughs>
ขวาก็มีนะครับตัวนี้ น็อกน็อก ซ้ำ
ๆ
ข้างบนบ้านเนี่ย
ผมคิดไปนะเดี๋ยวรอฮะ
ใช่ใช่
ไม่อยู่ข้างบนเนี่ยผมได้เสียงนะ
รอกัน เพื่อนมันรู้ว่าผมปีนขึ้นมานะ
เราเข้าดีไหมไม่มีคนไออ่ะผู้ใดไอ
ว่ามันวิ่งไปอีกฝั่งแล้วอะ ไปอยู่ตรงนู้นเปล่าวะ
บนหลังคาเหมียวหลังคานี้เลย
ก็แตกก็แตกก็แตก
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ซ้ายยิง เจอซ้ายปะ
ผมรถ ผมรถบังไว้กลางถนนแล้ววิ่งไม่ได้ ระวังตัวบนนี้นะ
มันอยู่ห้องเนี้ยมาร์คเหลืองอ่ะ ฮอกย่องหรือเปล่า
ยังอยู่ยังอยู่ อ่ะอยู่เจอละ
ผมจะรอฮอกมีหน้ากากไหม
มีผมมีเซมเทคสองลูกอ่ะผมยัดได้เหรอ
ผมมี C4 สองลูกอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ที่มันอยู่ทางพี่
โดนนัดนึง
โดนปะ
โดน
โทฟี่มันโทฟี่ละ
เดี๋ยวผมแทงให้มา ผมแทงให้
ต้องไปอีกฝั่งอ่ะต้องไปอีกฝั่งไหมอ่ะ
แทงให้แทงให้
ผมว่าอย่าเลย
ดวงดีอยู่ตาม
แทงไงอ่ะ
อุ้ย
อย่า
โอ้ยเหี้ยมันสองตัวนี่ว่ะ
ผมว่าไม่คุ้มอ่ะผมว่าไม่คุ้มอ่ะ
ดวงก็สู้ไม่ช่วย
<laughs>
มีคนอยู่ข้าง
ไม่ได้
มัน
ล่างประตูมีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
กำลังวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวผมดักตัวนี้ให้
มาแตกละ
ผมดักตัวนี้เดี๋ยวผมดักตัวนี้
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
ไหน
มีกรอบปะ
ตัวทหารป่ะไอ้ตัวที่ขึ้นบันไดมา
มีหน้ากากมีใช่ ผมมีกล่องเกาะให้อันนี้นี่กล่องเกาะก่อน
มันก็ไปเล่นซ้ายละ ไปเล่นซ้ายไหม
ได้ครับได้ครับ
ไปเดี๋ยวปะ
วิ่งไปเลยผมล็อกให้ โอ้ยเหี้ยั
หล งใต้ตีน
ช่วยหน่อยดิ
มองให้อยู่
วิ่งละ
เดี๋ยวค่อยบอกหน่อยว่าข้างไหน เขาไปโหลดได้เดี๋ยวผมล็อกให้ ล็อกเดี๋ยวล็อกให้ผมนะ
อยู่ไหนกันบ้าง
แถวนี้น่าจะมีว่ะ
มั่นใจแล้ว
ระวังหลังก็พอ
เดี๋ยวผมไปเล่นในวงก่อนดีกว่า น่าจะไอหอบตี้หนึ่งนะผมว่า
บ้านนี้หรือเปล่านะ
ปั๊มโดนเนี่ย
ไม่โดดไม่ขึ้นว่ะ
ฮะมี10 ล้อ
ปั๊มคนนึง ปะแตก
อะไรครับเนี่ย
ผมเคลียร์บ้านนี้ก่อน
ปั๊มวิ่งแล้วตรงรถบัส จะไปรับแอร์ฮอปได้นะ
โอ้ผมยอม
มองให้อยู่ ยังอยู่รถบัสอยู่วิ่งซ้ายรถบัสไปแล้วกลับปั๊ม
เฮ้ยผมเป็นไรอ้าวหลุด
อ้าวเฮีย
เรียบ
โอ
เดี๋ยว้ คัตเตอร์มาครับ
อุ้ยหลุดไปเลยอยู่ๆก็หลุดเลยอะ
ผมล็อกตัวปั๊มให้อยู่
แกล้ง
ปั๊ม3ตัวปั๊ม3ตัว
วงเรา โอ้ผมยอมแพ้ว่ะผมจะปีนตรงนี้
เกมดีครับ
น้อมขวาตัวนึง
ซ้ายตัวหนึ่ง อยู่ไม่ได้เอาแตก
น้องหมดละ เฮ้ย รอดไปตัวหนึ่งว่ะเข้าไอฮอป
ทำไมมันเหลือเศษเยอะจังวะใต้ตีนผมสองตัวมาแต่ฟ้าเข้าคุง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมตามไปผมเคลียร์ตีตัวสุดท้ายตีนี้กัน
ผมน่าจะเปิดได้ตัวหนึ่งนะ
สองตัวเหรออ้าวสองตัวท้ายแล้วนี่อ๋อเหลืออีกตัวนึง เหลือใต้ตีนใช่ปะ อุ้ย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  ผมติดแก๊สเดี๋ยว
ได้เล่นช้าๆแล้ว มันชุบกันอยู่เหรอ
แก๊สนานนาน
มันน็อกได้ไงตัวหนึ่งอยู่ๆน็อก ดมแก๊สตัวนึงมันตายได้ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่
แซด